สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับคุณครูน็อตอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ดังต่อไปนี้ครับสระในภาษาไทย มีสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว มีเสียงสระและรูปสระที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะได้พบจากคำในชีวิตประจำวันดังต่อไปนี้ครับ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ รือ สระต่อไปนี้ ถ้านักเรียนทบทวน และหมั่นฝึกท่อง นักเรียนจะจำได้ดีนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำที่ใช้สระในภาษาไทยกันครับ สระตัวแรกคือสระอะ อย่างเช่นคำว่า จะ นะ สระอะอีกหนึ่งประเภท คือสระอะที่มีตัวสะกดครับ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เช่นคำว่า วัน ขัด ต่อไปเป็นสระอาครับ สระอาอย่างเช่นคำว่า ห้า ร้าน ต่อไปเป็นสระอำครับ เช่นคำว่า ดำ น้ำ ต่อไปเป็นสระอิครับ เช่นคำว่า ปริ อิ่ม ต่อไปสระอี อย่างเช่นคำว่า มี จีบ ต่อไปสระอึครับ อย่างเช่นคำว่า ถึง ดึก ต่อไปเป็นสระอือ สระอือมีสองประเภท เช่นเดียวกับสระอะนะครับ แต่ที่แตกต่างกันคือ ถ้าสระอือไม่มีตัวสะกด จะมีออ่างต่อท้าย อย่างเช่นคำว่า ชื่อ ซื้อ แต่ถ้ามีตัวสะกด ออ่างจะหายไป กลายเป็นตัวสะกดแทนครับ อย่างเช่นคำว่า ตื่น ดื่ม ต่อไปสระอุครับ เช่นคำว่า จุ คุย สระอู อย่างเช่นคำว่า ปู ลูก เรามาดูสระต่อไปกันครับ สระต่อไปคือสระเอะ สระเอะ เช่นคำว่า เตะ เละ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะหายไป เป็นไม้ไต่ครูแทนครับ เช่นคำว่า เผ็ด เย็น ต่อไปสระเอครับ สระเอ เช่นคำว่า เท เอก สระต่อไปคือสระแอะครับ สระแอะ เมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนสระอะ เป็นไม้ไต่ครูแทนครับ เช่นคำว่า แพะ และ แข็ง แกรน ต่อไปสระโอครับ สระโออย่างเช่นคำว่า โต๊ะ โป๊ะ สระโอ ถ้ามีตัวสะกด สระโอ และสระอะจะหายไป และต่อท้ายด้วยตัวสะกดนะครับ ต่อไปสระโอครับ เช่นคำว่า โบ โยก ต่อไปสระอครับ เช่นคำว่า เคาะ เพราะ สระอถ้าเกิดไม่มีตัวสะกด จะเป็นดังรูปนี้ แต่ถ้ามีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปดังด้านล่างนี้ครับ เช่นคำว่า ล็อก ช็อก ต่อไปสระอ เช่นคำว่า ข้อ ท้อง ต่อไปสระเอะครับ เช่นคำว่า เลอะ เปรอะ ต่อไปสระเออ เช่นคำว่า เพ้อ เผลอ สระเออ ถ้าเกิดมีตัวสะกด ออ่างจะหายไป ดังรูปนี้ครับ มีเพิ่มเติมมาคือสระอิมาเพิ่มเติม เช่นคำว่า เกิด เงิน สระต่อไปคือสระเอียครับ เช่นคำว่า เกียะ เปียะ ต่อไปคือสระเอีย เช่นคำว่า เตี้ย เปลี่ยน ต่อไปคือสระเอือครับ เช่นคำว่า เอือ ต่อไปสระเอือ เช่นคำว่า เกลือ เรื่อง ต่อไปสระอั่ว เช่นคำว่า พัว จั๊ว ต่อไปสระอัว เช่นคำว่า วัว หัว เมื่อสระอัวมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป เช่นคำว่า ขวด กล้วย ต่อไปสระไอครับ เป็นสระไอไม้ม้วนก่อนนะ คำว่า ใจ ใบ ต่อเป็นต่อไปเป็นสระไอไม้มลาย เช่นคำว่า ไส้ ไร่ ต่อไปสระเอาครับ เช่นคำว่า เรา เขา หากนักเรียนหมั่นฝึกท่องสระ และอ่านคำบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนจำสระได้นะครับ ต่อไปเรามาดูวรรณยุกต์ไทยกันครับ วรรณยุกต์คือระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย มีห้าเสียง และมีรูปเครื่องหมายบอกระดับเสียงอยู่บนตัวอักษรทั้งหมดสี่รูป โดยเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ดังต่อไปนี้ครับ เสียงของวรรณยุกต์ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาครับ เรามาดูรูปวรรณยุกต์กันครับ รูปที่หนึ่ง ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทย สระ และรูปวรรณยุกต์กันไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นฝึกจำ ฝึกฝน และอ่านคำต่างๆให้คล่อง โดยใช้เสียงสระ พยัญชนะ และรูปวรรณยุกต์ของคุณครูนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ